กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะครับหลังจากนักร้องสาวปรางปรางทิพย์นะครับถูกวิจารณ์จากร้านร้านหนึ่งนะครับว่าไม่ยอมร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับลูกค้าทำให้เกิดกลายเป็นดราม่าใหญ่ในตอนนี้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก้องห้วยไร่ก็ได้ออกมาคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลนะครับแบบตรงไปตรงมาว่าถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตอะพี่ไม่ร้องหรอกเสียเวลาคนอื่นแต่ถ้าเป็นงานวันเกิดที่เขาจ้างมาโดยเฉพาะอะพี่จะร้องให้80รอบเลยเพราะมันร้องง่ายดีเราไม่ได้ต้องการขัดขืนแฟนเพลงหรอกนะแต่บางทีอะแฟนเพลงมึงก็ลองคิดดูดีๆว่าวันเกิดมึงอะเขายินดีด้วยไหมเขามาสนุกเขาไม่ได้มายินดีกับงานวันเกิดมึงที่เป็นงานส่วนรวมสำหรับเรื่องนี้นะครับแอดก็ว่าจริงนะครับเพราะว่าเวลาแอดไปดื่มเนี่ยแล้วมาวันเกิดใครเนี่ยนักร้องก็ต้องไปร้องเพลง Happy Birthday นะครับกูนี่ก็เป็นคนเสียอารมณ์มากแต่กูก็ทำตัว no สน no care นะครับรออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่จะผ่านไปและกูจะมาสนุกใหม่อีกครั้งหนึ่งจากกระแสดังนะครับมาต่อกันที่หนุ่มดังพันกรนะครับได้โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจนะครับไว้ว่าวันที่แม่ให้แฟนๆร้องเพลงทุกคนก็ร้องสุดเสียงวันไหนถ้าอยากให้แม่ช่วยร้องเพลง Happy Birthday คืนให้แม่ยินดีเสมอครับและยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่ามาเถอะเกิดแล้วก็มีคนบอกว่าถ้ามาหลายโต๊ะละแม่ดังก็บอกว่าหลายโต๊ะก็จับมัดรวมสิคะแล้วก็บาบาบาแม่ดังก็ขยันโพสต์เหลือเกินและส่วนหลายคนเนี่ยที่มองว่าเป็นเรื่องรบกวนคนอื่นเนี่ยแม่ดังพันกรก็ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยว่าย้ำนะคะคอนเสิร์ตแม่ Happy Birthday ได้ครับหากมีผู้ร่วมชมมหรสพท่านใดคิดว่าเป็นการรบกวนก็ให้คิดว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นการโชว์ของคุณแม่นะและการ Happy Birthday นั้นไม่ใช่สิทธิพิเศษใดๆแต่เป็นเรื่องหัวใจระหว่างแม่กับแฟนๆเท่านั้นอีกทั้งนะครับแม่ดังเนี่ยก่อนหน้านี้ยังได้โพสต์อีกว่าสละเวลาก้มไปรับทิปรับดอกไม้รับของฝากจากเขาได้ทำไมแม่จะสละเวลาร้องเพลง Happy Birthday ให้เขาแค่ 2-3 นาทีให้เขาไม่ได้พร้อมทั้งคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าบางคนก็แบกทุเรียนมาให้แม่วันต่อมา Happy Birthday ทุกโต๊ะเลยจ้าใครแกล้งแม่แม่ไม่ได้โพสต์เอาหล่อแต่แม่โพสต์เอาสวยในแง่นี้นะครับก็เป็นแง่ของพี่ดังพันกรนะครับแต่ท่านผู้ชมอย่าเอาไปเปรียบกับประเด็นของปางนะครับเราต้องเข้าใจว่าปางเนี่ยตอนนั้นเขาได้บอกว่าเขาไม่รู้ว่าก่อนวันนี้เนี่ยจะมีงานวันเกิดคนไหนจะต้องร้องเพลงให้คนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยและปางก็ได้บอกว่าไม่มีใครบอกมาก่อนมันเป็นเรื่องของการประสานงานที่ไม่ได้ประสานงานมาถึงและปางก็ยังได้บอกอีกว่ากว่าจะรู้เนี่ยว่าต้องร้องเพลงให้คนคนนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงท้ายที่จบโชว์อยู่แล้วและปางก็ทำอะไรไม่ทันก็เลยกลับแล้วก็ไปถ่ายรูปกับแฟนเพลงปกติมันก็เลยเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมแต่สุดท้ายเนี่ยนางก็ออกมาขอโทษนะและนางก็ออกมาอธิบายว่าเอ้ยเหตุการณ์อะไรที่ทำให้นางถึงไม่ร้องไม่ใช่ไม่อยากร้องหรอกแต่ความจริงอ่ะมันไม่มีการประสานงานกันมาก่อนอันนี้ก็ว่าไม่ได้เนอะสำหรับดราม่าครั้งนี้นะ